These legs weren't made for walking.
เสียงไมค์กูแตกนี่ว่าไม่ได้แล้ว
<laughs> คิดอะไรมากครับอย่าไปซีเรียสเลย
เสียงไมค์แตกทุกคน
นี่คืออะไรลงไปแล้วเหรอ
The girl with the cold hard cash is always Miss Right.
ลงไปแล้วเหรอ
ลงแล้วครับลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วด้วย
ลงแล้ว
ลองลองดูนาทีที่
You lot better stretch.
ที่สิบสามที่ผมบอกอะ
You're about to run for your lives. Kia kaha, folks.
ได้ได้เดี๋ยว ไปดู
This is your champion. Not bad. Not bad for a syndicate dog.
อ้าวแชมป์เฉย เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่ไม่ไม่ชุบแต่น่ะน่าจะได้
อยากลงไหนลงเลยครับ
Hold on to your kilts, darlings. Shall we head this way?
ได้ครับได้
Let's go over here.
เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีคน
Stroll this way.
ไปลงลงตรงนี้ดี
Yes.
อ่ะ
กว่า
อันนี้ก็ได้
Let's go over here.
เออมันมันมีคนลงมาลงตรงนู้น
ผมเอาใจไม่ถูกเลยเนี่ยเพื่อนเกลือ
แบบว่า
It's go time! Got our first worm food,
ไม่มี ปืนเลยอะ
เหมือนกัน
compadres.
มีแม็กซ์ไนทองอะ
อ่าได้ได้
แต่เนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ย
Beginning ring countdown.
ได้ครับ ได้
You're gonna have to move. Yes.
ได้สไนพอดีเลย
Extended sniper mag here. Level four. Only the best for my friends.
มีคนลงกับเราอ่ะ
อยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนั้นแหละ
มีใช่ป่ะ
มีมีมี
ผมมีแค่ L Star กับ Sentinel นะ
Spotted an enemy over there.
โอเค
Shooting at me.
ก่อนจะแตก
แตกแตกแตก
Taking fire!
Listen up. There's a new kill leader.
อีหยา
เกาะนะ
Open up shop and shut 'em down.
Arc Star.
แต่ต้อง
My man's got a massive bag.
หา
Thermite grenade. Throw an Arc Star.
มาใกล้แล้วแหละน่าจะมาใกล้แล้วระวัง
มันอยู่ด้านขวาเนี่ยด้านขวาฝั่งนู้น เอ้าตรงเพื่อนมีตัว
Taking fire!
แอบแอบร่วงเลยว่ะ
โหเฮียไม่ใช่แล้ว
โดนละโดนละ
Flinging thermite.
ผมวิ่งฉีกไปทางอื่นก่อนนะ
อะไรอะไรอะไร
สองลูกเลยวะ
Throwing jump pad.
มันไล่โหดมากเลย
Shooting at me. How about a wee? They're shooting at me. Pulling the trigger. Reloading. Tossing an arc star.
น็อกหนึ่งน็อก
Got him. Reloading.
เดี๋ยวกลับไปอยู่กลับไปอยู่
Half the squads are
จะน้องอีกหนึ่ง
jump drive out.
อยากได้ triple take อ่ะ
อ้าวควย ไม่มีใครอยู่เลยนี่วะ
Healing.
ดูเลือดดูเลือดกูด้วย
ใช่ดูเลือดเพื่อนด้วย
Healing up. They're shooting at me.
กูโดนแล้วแหละ
How about a wee pick-me-up? Hold on, I'm healing.
กูโดนแล้วแหละ
นะรู้แบบรู้แบบ
โอ้โห เกาะม่วงไม่สู้ละ
Faster, faster!
กูตายยิงไปน็อกหนึ่งแล้วถอยเลยก็ได้ถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยถอยเลย
เมื่อกี้
เดี๋ยวไปเจอที่อื่นแล้วกันครับ
กดพลาดไปเด้อเนาะ เออไปเจอกัน
Forty-five seconds, and the ring ain't far at
เมื่อชาติต้องการ
เหลือเหลือกาว
all.
ตี้ย่างไวเลย
Amigos, let's go here.
โอ้ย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 
ถอยก่อนถอยก่อน
ยังตามกู
อย่าไปหยอง
ก็มาดีไอ้สัตว์ก็มาเออเล็งกูเหอะยิงกูไม่โดนหรอก
ตัว ปืนอัน นี้ยิงยากจะ
Don't fash yourself, here's a
ตาย
ยิงกูไม่โดนหรอกโถ่ไอ้หนุ่ม
pick-me-up.
อุ้ยอะไรวะ ของม่วงเต็มไปหมดเลยแสน
Hold on to your knickers, ladies.
ถอยก่อนถอยก่อน
มึงฆ่าบ้านเนี้ยมึงก็ได้ อะไรที่เป็นม่วงอันหนึ่งอะ
Let's see what we have over here.
Thirty seconds until the ring closes. You like cutting it close, huh?
มีเกาะ ด้วยป่ะเนี่ยเฮ้ย
I dig that.
มันจะใช่วะ
New kill leader. Show off.
ไม่ใช่วะ
Ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
ให้มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมา
มันตามมาด้วยเหรอ
เออ
Ring's moving. Run, run, run.
ตามทางไหนมาวะ
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
Watch out, darlings.
ตาม
Bad nearby.
นายลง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 
Damn it.
เชียร์ไม่ตามดู
วิ่งด่วนๆวิ่งด่วนๆ
นี่เนี่ยมันมันอยู่อยู่แถวผมเลย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไอ้นายนายถอยนะ ไอ้นายแถวกูมีมึงไม่ต้องมา
Jump drive set. Up and away, Newty. Rejuvenating.
Care package
ตามมาดิสัตว์มึงจะเอา
Fire.
Oh,
กล้องกูตามมาไอ้เหี้ย
เอาแตก น็อกหนึ่ง
Down, down.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Reloading.
ติดถังก็ใส่
ใส่เลยใส่เลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
They're shooting at me. Shields recharging.
Fire in the hole.
ไปดีครับน็อก
Pathfinder น็อก
Tossing thermite.
ไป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 
Cover me, I'm using a Phoenix kit. Numpty right here.
ข้างใน
Being shot at.
ข้างใน
Go faster!
Reloading.
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
Reloading.
They're not getting back up from that.
Enemy down.
ขอบม่วงขอบม่วง
Shooting at me.
Reloading.
Reloading. Whole squad down. Now, open up shop and shut them down.
ก็มาดี ใกล้ใกล้กูจัง
assist ตัวเดียวเองผม
You are coming home with me tonight. Hold on, I need to heal.
ใครมีความเมตตาหยิบแม็กทองให้ทีดิ หาไม่เจอแล้ว
แม็กทองอะไรวะ
Phoenix kit here.
อ่ะเก้าเก้า
Hell of a time to go shopping.
มีคนมีความเมตตาว่ะ
เพื่อนเพื่อนเมตตา
Just a tick. Healing up.
เมื่อกี้แซนได้ไปกี่คิว
ใส่สีแม็กทองให้มึงกูไม่ได้กูไม่ได้หยิบยาเลยเนี่ย
ต่อให้ด้วยเหรอ
ผมให้เลือดเองเมื่อกี้
Careful.
เสียใจอะ assist ตัวเดียวเองอะ
ตามกันเก่ง
เจอปืนอยากเล่นละ
จะไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้อีก assist อะ
I need light ammo.
เมื่อกี้วุ่นวายไปหมดเลยว่ะยิงใครไม่ถูกเลย
สุด
<laughs>
ๆโอ้โหแล้วผมยิงไปอย่าง เยอะอะ
Activating jump drive.
<laughs> ได้ assist แบบนิดเดียวเองอะ
มีแต่ assist ได้ kill มา kill เดียวเนี่ย
หนึ่ง assist เองครับผม
Must go faster!
มัน
ผมสอง assist เลย
นี่นี่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่ได้อะไรเลย
เหมือนเหมือนยิงน็อกไปแล้วมันชุบขึ้นมา
ใช่ใช่ Pathfinder โผล่ขึ้นมาเมื่อกี้เข้าไปยิงมันชุดเดียวหายเลย
<laughs> มันยืนมันยืน snipe กับผมอะจัดไปหัวสองเม็ด
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ผมก็ว่าดีเหมือนกันมังกรมังกร
อยากได้ชิว
เวละเผลอกดเปลี่ยน scope เมื่อกี้
Shield battery here.
เป็นคูณสอง
แจ๋ว
I'll take that.
แทนแล้วอะ
สองถังกูทิ้งให้
แจ๋วมากน้อง
Tossing jump drive.
กูเก็บมา เจ็ดอัน
Ready, set, go!
ไม่รู้กูเก็บมาทำไมมึง
เผื่อไว้ดีแล้ว
เก็บไว้แต่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันรีเอง
ได้ใช้ตอน มั่วๆไงครับแบบ
Blowing this hold open.
แล้วใช้ตอนไหมวะเออนั่นแหละ
จังหวะมั่วๆไงชาร์จจะปล่อย
ไม่ทันในแสนเลยสักอย่าง
กูก็เก็บมาแค่ท้ายกับตุ๊ดแค่นั้นแหละ
นั่นแหละก็กูก็จะเอาอันนั้นแหละ
เอาเอา ฟ้าไปเอาสีฟ้าไป
Round two. Let's get that countdown going.
เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มบ้านนี้แป๊บ
กูมีกูมีสี ม่วงแล้วไง
Keep calm, dearies. We're already inside the next ring.
Heat shield here.
เอาไปเผื่อไหมครับ
เอามาเอามา ก็ได้
Replicators getting delivered.
Beautiful. We have a replicator coming in.
ฮะเหลือสี่ตี้เองเหรอเพิ่งสังเกต
ใช่
ต้องแชมป์อีกแล้วเปล่า
Optics here. Sniper.
แต่เมื่อกี้จะแฉถ้าเพื่อนเล่นดีๆอะ
มันเออถ้าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนตัวนั้นเล่นดีอ่ะก็จะแชมป์ มันแบบว่ามันไม่น่ารีบฉุบ
มัน
แบบว่ายิงให้ตัวหนึ่งน้องค่อยเออประมาณนั้นอ่ะ
มันมันไม่น่าชุบกูแค่นั้นแหละ มันไม่น่าชุบกู
ไม่รู้ดิเหี้ย
Extended heavy mag here.
เฮ้ยเฮ้ย
Level four.
ต้องเอาแล้ว
มันคิดว่ามันมันคิดว่ามันมีไอ้นี่ไง
เอ๊ะข้างบนว่ะ
ข้างบนครับ
I see an enemy over there.
Taking fire.
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ระยะนี้กูระยะนี้กูช่วยไม่ได้ว่ะ
Pulling the trigger.
ทำเลไม่ดีทำเลไม่ดี
อ๋อดีไอ้สัตว์มึงแตกเหรอ แตกเหรอ
โอ้โหหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อ้อยอ้อยอ้อยเจ็บ
Amigos, let's go here.
หลังหลังคาเบอร์ยิงหลัง
Shields recharge.
ลองโบเหรอ
คาเบอร์คาเบอร์
อ้อยเอาเฮียเพื่อนน็อก
เพื่อนโดนคาเบอร์ยิง
On your feet, darling.
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ลองโบไหมเหรอ
Plenty of fight left in you.
คาเบอร์
ไอ้นายดูให้ที
กูดูอยู่กูดูอยู่ เพื่อนโดนคาเบอร์ยิงไม่ใช่ลองโบ
Using a Phoenix kit.
เหรอวะ
จากข้างบนข้างบนยิงข้างบนนู้น
ใช่ใช่เพื่อนผมโดนด้านบนยิง
Eat it there. Numpty there. This could get interesting.
ตรงนี้มีตรง
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนที่เล่นไหม
Spotted what we science folk call a bad.
มันไปนู่นมันไปนู่น
Taking fire.
ระวังบนรถระวัง บนรถ
We could check out here.
Bomb bots are shooting at me.
Faster, faster, faster. Hitting the eject button.
มาล่อมาล่ออย่าอย่า
Taking fire.
Reload. Shields recharging. Tossing an arc star. Bad guy outside our orbit.
ถอย
โอ้โหโดนอีกแล้ว
I'm down. Oh, I actually got hit.
They're shooting at me. Silly scratch, dear.
ลองโบไม่ไม่ใช่ไม่โดนลอง
เปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่
คาเบอร์คาเบอร์ก็มี
โบ ลองโบ มึงไม่ได้ยินยังไงที่มันยิงอยู่นะ
Charging on my shields.
คาเบอร์มันยิงสองตัว
Shot at.
คาเบอร์ยิงเพื่อน
โอ้โหโหโห
Heal it up.
กูดูอยู่มันไม่รู้คาเบอร์
มันเป็นเคเบิลยิงครับเมื่อกี้
ทำไมกูได้ยินได้ยินเสียงลองโบเนี่ย
Jump drive set.
เอ็กตี้มั้ง
They're shooting at me. Another squad forming about
Closing.
กอแตกหนึ่งกอแตกหนึ่ง
Just a wee pick me up.
บนหลังฟาร์มหลังฟาร์มระวัง
เจ็บคู่เจ็บ คู่เลยเจ็บคู่
Charging my shields.
บางกะบางกะลองกันหลายลาย
Each it there.
ทางนี้ก็
ตีไหนตี
Taking fire.
Care package.
You shot at.
ระวังโดนซ้อนระวังโดนซ้อน
หน้าเพียบเลย
Spotted an enemy over there.
Round three. Tick tock. Here we go, son.
ข้างล่างเต็มเลยวะ
หน้าเต็มเลย
They're shooting at me.
ข้อแดง
Delivering replicator.
เทสอะ
เราแจมดีกว่าแจมดีกว่า
ไอ้ตี้เคี้ยนี่ก็แม่งใช้แต่ snipe ไอ้
เนี่ย triple take เนี่ย
สัตว์
triple take
Woohoo, that's got a kick!
ไอ้เคี้ยแม่งเล่นแต่ snipe ไอ้
Replicator incoming.
มันอยู่ไกลๆกันไง
เออลูกอีตุ๊ดไอเวน
Hey, we got bad guys over there.
เข้าเจ็ดสิบ
โอเคเจ็บ
คอลเลคชันแตก
Pulling the trigger.
โอเคน้องโอเคน้อง
คอลเลคชันเจ็บคอลเลคชันเจ็บ
ตรงนี้ตรงนี้
Over here.
ไปไปกันไปกัน ไป
Grenade out. That hurts. Frag out.
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
It's go time.
สามสาม
Oh, you kill leaders, dear.
หลังเข้าหลังเข้า
Disappointing you
We just killed the kill leader. Oh, charging shields. Come on, come on.
Reload.
น้องนี่
Target down. Shot at. Recharging my shields. Shield recharging.
ยากูความยาก่อน
ข้างนอกน้องหนึ่งข้างนอกน้องหนึ่ง
สวยสวยสวย
We've got company. They're shooting at me?
Reloading.
หายไปไหนแล้ววะ
Shake a leg. We've only got a minute and the ring's right there.
เฮ้ยมันดึงกันเหรอ
มีคนมีคนชุบมีคนชุบชุบตรงไหนวะ
They're shooting at me. Reloading.
ระวังระวังระวัง
Enemy removed from the
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
forty-five seconds.
And up. A wee numpty right here. Healing.
วาง jump pad นี่นะ
Jump pad out. Jump pad here.
เราระวังนะระวังระวังวงนะ
แน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยว jump pad ขึ้นไปนู่นแทน
Eyes sharp.
Aki, over here.
The ring's near and closing in thirty.
Must.
ผาเบอร์ผาเบอร์
มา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 
กูกูมี
ตามมาตามมาเล่นบนนี้ดีกว่า
ไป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  ไป
Let's go here.
ปาปาปาไปแล้วมาแล้ว มากูมีเคเบิลได้สัตว์มึงมา
เฮ้ยมันสไลด์มันสไลด์มันสไลด์นี่ไปสไลด์นี่ไป ทิศหลัง
There's a wee chip. I think we could all use a pick me up.
แต่หน้ามึง แต่หน้ามึงหน้ามึงเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว คอแตกคอแตก
Better up for it.
Reloading.
Time's up and we're not in the ring. Move now.
ไม่แตก
Coming your way.
ขึ้นมาเล่นด้านบนขึ้นมาเล่นด้าน บน
Enemy, that away.
ขึ้นเล่นด้านบน
Care package. Sweet.
ฝั่งนู้นมี นายนายถอยถอยเข้าวงก็ได้ วง
Yay.
ขอฟ้าขอฟ้าขอ ฟ้า
Amigos, let's go here.
คอแตก
Tossing jump drive.
คอแตก
กระสุนลมไม่มีแล้วว่ะ
See.
Setting up jump.
คอแตก
Let's go here.
โอ้ยไอ้นี่แม่งวิ่งที่ว่าดูเวทด้วยนะเพื่อนอยู่ข้างบนนะ ว่าเวทมันอยู่ไหนอะดูไม่ได้
Go time.
ได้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 มันอยู่หลังเราแหละเมื่อ กี้
Mama's got you now.
น่าจะเหลือตีละหนึ่งตัวแล้วตอนนี้
พาพาเฟเดอร์พา พาเฟ เดอร์อยู่นู้นอยู่นู้นปั๊มชิว
Numpty right here.
อยู่
Throwing some.
ไปอยู่ไปอยู่
Aki, over here.
ตามเลยใส่เลยใส่
มันมันมันไปรู้มัน
Enemy.
Another squad.
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัว
ปาไปเลยตาย
สุดท้ายเวท
Round four.
Enemy there.
Ring countdown starts now.
เวทเหลือเวทเหลือเวทตัว เดียวเวทตัวเดียว
Prowler S M G here.
All those numpties are down for the count.
เรารอเล่นในนี้ได้
Get your bahookies in the ring, please.
ฉันมันเห็นว่าสองตัวนะมันไม่ใช่ตัวเดียวนะ
เวทตัวเดียวไหมหรอ
ใช่เห็นยิงไป
Bad boys are shooting at me.
สองตัวเมื่อกี้
Anyone need a pick-me-up?
ระวังนะมันไม่ใช่ตัวเดียวกูมันเห็นสองตัวเลย
ไหนไว้สัตว์มัน
อยู่บน
อยู่ในบ้านแหละใน
ไปไหนแล้ว
หลังคาในบ้านใน
บ้านแหละ
We could check out here.
บ้านเล็กในบ้านเล็กเนี่ย
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
Enemy here.
สามสองเลย
Thermite out.
Must go faster.
Being shot at.
อยู่บ้านหนูอยู่
I see an enemy.
อยู่บ้านหลัง
Recharging my shields.
น่าจะเวทตัวเดียว
หรองั้นก็เข้า
ตัวเดียวตัวเดียว
เออเหลือตัว
Throw an arc star. Arc star.
Grenade out.
หลังคาหรือบ้าน
ไม่รู้อ่ะ
หลังคาบ้านหลังคา
เข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาในบ้านแล้ว ในบ้านไม่เห็นมี ในบ้านไม่มีในบ้าน ไม่มี
They're shooting at me.
หลังคาหลังคา
I need you here.
ถอยไปนู้นแล้วเหรอ
Ring's closing and
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเราเล่นในวงเดี๋ยวเล่นในวงเราอยู่ในวง
we've got a bad guy. They're close.
เล่นเราเล่นเกมปราสาทกันมาใช่ไหมเนี่ย รำคาญที่ผ่ายเลย
Rejuvenating.
เฮ้ยหลังคา
มึงไม่มากูก็ไม่ไป
หลังคาบ้านนู้นหลังหลังคาบ้าน
เออ เออแหละปล่อยแม่งเลย
แต่มันก็ต้องมาหาเราสักคนหนึ่งอ่ะ
อย่าเสียงอย่าเสียงเลย ผมขอเคเบิลได้ไหม
Bash yourself. Here's a pick-me-up.
อันตีไปแล้วมั้ง ไม่ก็ skill หนีไปแล้ว
Keeping an eye out here.
หายไปไหนอีกอะ
Well, two eyes. Two
หลังคาหลังคา
Must go faster. Jump pad out.
ยืนใครไว้
เดี๋ยวละ
Shooting at me.
เอาตัวไปเลย
โอ้สไนค่าลง
เออ
ลง YouTube ต่อวันนี้ แชมป์อีกแล้ว เพื่อน
Looky here.
สบายใจปะ
Apex Champions. Good on ya.
สิวสิว สิวสิว
สิวๆอะ
ตัวนี้มันต้องเก้าเก้าอย่างเดียวว่ะเฮ้ยทำไมพันกันหมดเลยวะเดี๋ยวฮัลโหล
สิวสิว
<laughs> ไม่แล้วดูคิวกับ assist ผมดีอย่างน้อยอะ
ก็คืออะไรอ๋อคาเบอร์ มีคาเบอร์ก็มีทนายกัน
คาร์เบอร์กู
ได้ว่ะ